สวัสดีครับทุกคน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับความอับอายอีกครั้ง หลังจากถูกทีมจากลีกทูอย่างกริมสบี้เขี่ยตกรอบบอลถ้วย แม้ผู้เล่นตัวหลักจะอยู่ครบ แต่กลับแทบไม่มีโอกาสสร้างเกมรุกที่ชัดเจน เกิดอะไรขึ้น ทำไมทีมแมนยูถึงเล่นเหมือนหลงทางบนสนาม ความผิดพลาดในเกมนี้ไม่ใช่ของนักเตะ แต่เป็นของผู้จัดการทีมรูเบน อโมริม และผู้รักษาประตูอันเดรโอนาน่า อโมริมเหมือนจะไม่รู้ว่าจะแก้เกมยังไง เราพยายามเห็นระบบกองหลัง ห้า คน แต่ก็ยังเสียประตูง่าย มิดฟิลด์คู่ที่ลงเล่นก็ไม่สามารถสร้างความต่อเนื่องให้เกมรุกได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นักเตะของแมนยูถูกอ่านเกมง่ายเกินไป และคู่แข่งรู้ว่าต้องรับมืออย่างไร สถิติยืนยันชัดเจน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่สร้างเกมบุกได้น้อยเป็นอันดับสองของลีก ตั้งแต่ที่อโมริมเข้ามาคุมทีม และฤดูกาลที่แล้วก็จบที่อันดับ สิบหก ในเรื่องการทำประตู สิ่งที่ดีในเกมนี้ล้วนมาจากความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ ไม่ใช่ระบบการเล่นของผู้จัดการทีม วิธีการของอโมริมพึ่งพานักเตะที่เล่นเกินมาตรฐาน ซึ่งมันไม่ยั่งยืน และนี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดของยูไนเต็ดในตอนนี้ ลองดูตัวอย่างผู้จัดการทีมเก่งๆ อย่างอลอนโซที่ปรับตัวกับเรอัลมาดริด หรือโทมัสแฟรงค์ที่ทำให้สเปอร์แข็งแกร่งขึ้นทันที พวกเขาสามารถพัฒนาทีมได้ด้วยนักเตะแค่ หนึ่งสอง คน อโมริมกลับได้รับเงินสนับสนุนมากมาย ซื้อผู้เล่นใหม่หลายคน แต่กลับไม่ได้พัฒนาทีมมากนัก นอกจากเดลิก เมาส์และโยโร ซึ่งนี่เป็นสัญญาณว่าระบบของเขาไม่สามารถทำงานในพรีเมียร์ลีกได้จริง เวลานี้ยูไนเต็ดต้องการการปรับแผนด่วน การใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม จะช่วยให้เกมรุกมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ผู้จัดการทีมที่เก่งทุกคนปรับตัวได้ แต่ดูเหมือนอโมริมยังดื้อรั้น และไม่ยอมรับว่าวิธีการของเขาใช้ไม่ได้ในพรีเมียร์ลีก ระบบเดิมที่ซ้ำซากทำให้คู่แข่งง่ายต่อการตั้งรับ และแฟนบอลเริ่มหมดความเชื่อมั่น ในเกมนี้แม้โอนาน่าและอูกาเต้จะมีความผิดพลาด แต่ส่วนใหญ่ความล้มเหลวมาจากการจัดการของผู้จัดการทีมไม่ใช่ผู้เล่น ทุกอย่างที่ดีในเกมนี้มาจากความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ ไม่ใช่ระบบการเล่น ซึ่งมันไม่สามารถพึ่งพาได้ในระยะยาว สรุปได้ว่าเกมนี้สะท้อนชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการผู้จัดการที่ปรับตัวได้จริง ไม่ใช่พึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเพียงอย่างเดียว อังกฤษไม่เหมือนโปรตุเกส การยึดติดกับตำราแท็กติก และไม่กล้าตัดสินใจช่วงดวลจุดโทษ ทำให้ความเชื่อมั่นในตัวอโมริมลดลงอย่างสิ้นเชิง เราจะเห็นชัดว่านักเตะคือฮีโร่ของทีม แต่ระบบและผู้จัดการทีมคือปัญหาหลัก สิ่งที่แฟนบอลต้องการตอนนี้คือการปรับตัว การพัฒนา และการตัดสินใจที่ชัดเจนจากผู้จัดการทีม